สวัสดีครับ สวัสดีช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ วันนี้ก็มีเวลา ลงมาไล่ล่างนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายลูกชายพี่นิ้งหน่องให้ชมนะครับพลายแก้วนะครับ นี่นะครับ ลูกชายนะครับ ลูกชายพี่นิ้งหน่องเรานะครับนี่ โอ้ยช้างอายุเท่านี้งาออกเยอะมากนะครับนี่ งาออกเยอะมากนะครับ เราจะคิดว่างาอย่างนี้ไม่สวยนะครับ ช้างยังไม่โตนะครับ ช้างยังเด็กอยู่นะครับ ยิ่งโตยิ่งงายิ่งเปลี่ยนนะครับ ช้างนะครับจะบอกนะครับ ถ้าดูเอานะครับเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่เห็นสาวๆไม่ได้เลยนะครับ นี่อยากแต่ผสมพันธุ์เลยนะครับ นี่ช้างเชือกนี้นะครับนี่ หล่อมากนะครับนี่ หล่อมากนะครับ ลูกชายพี่นิ้งหน่องนะครับนู่นแม่เขานะครับนี่ แม่เขาตัวใหญ่มากเลยดูครับ ดูครับ อันนี้ก็อีกตัว หนึ่งแล้วก็มาวัดกับแม่เขาดูครับ แม่พายแก้วครับ แม่พายแก้วกับแม่ น้องบัวนะครับ บัวขาวเรานะครับ แม่เขาใหญ่มากนะครับนี่ ใหญ่มากนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ แม่ทั้งใหญ่มากนะครับ สูงเกือบเท่าพี่หน่องนู่นนะครับ ดูครับพายแก้วนะครับนี่ เขาจะคู่กันกับพี่ น้องบัวขาวนะครับ น้องบัวขาวจะเป็นน้องพายแก้วนะครับ นี่นะครับ เขาจะอยู่คู่กันนะครับ สุดหล่อนะครับพายแก้วสุดหล่อนะครับ นี่พี่หน่องเราก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ได้สนใจใครเลยนะพี่หน่องเรา ดูตานะครับนี่ ดูตาเหมือนพ่อเลย ดูรูปสนะทรงนะครับนี่ พายแก้วสุดหล่อนะ กำลังหัดนะครับ ฝึกฝน ทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นแล้วนะครับ เป็นทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ไม่มีตื่นไม่มีอะไรเลยนะครับ เดินดีมากนะครับนี่ รถลา ขี่มาก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับ นิ่งมากนะครับ ช้างเชือกนี้ ไม่ตื่นไม่วิ่งเลยนะครับ ก็ช้างอยู่แถวนี้ก็อยู่ปนกับรถอยู่แล้วนะครับ ไม่มีตื่นไม่มีวิ่งนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ก็สนิทแล้วนะครับ แก้ว แก้ว แก้วเอ้ย แก้วแก้ว ฝากให้แม่ติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาจะไลฟ์ให้ชมนะครับ น้องพายแก้วนะครับนี่ สุดหล่อครับ อีกหนึ่งเชือกก็น้องชายเขาก็น้องบัวขาวนะครับ นี่ครับ แม่แม่เดียวนะครับนี่ นี่แม่เขานะครับ ทั้ง แม่เขาก็จะใหญ่มากนะครับ ดูครับแม่เขาครับ แม่ของพายแก้ว แม่ของ พายบัว บัวขาวเรานะครับ ดูแม่เขาใหญ่มากนะครับนี่พี่บัวขาวน่าจะเป็นลูกตัวที่หกที่เจ็ดนะครับ ของแม่เชือกนี้นะครับ นี่ แม่เชือกนี้ให้ลูกดีมากนะครับนี่ให้ลูกดีมากเลยนะครับนี่ตั้งใหญ่ด้วยนะครับนี่ สวยมากนะครับนี่ นู่นเลยหนุ่มหล่อเรา นู่นเลยพี่นิ้งหน่องเรา อยู่นู่นนะครับ นู่นเลยอีกหนึ่งเชือก ลูกพี่นิ้งหน่องเรา จอมซนนะครับนู่นนะ โตแล้วจะเท่าแม่แล้วครับอุดมสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ลูกพี่นิ้งหน่องนะครับ พลายแก้วเรานะครับฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ เดี๋ยวก็ ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายให้ชมแบบนานๆยาวๆนะครับ พอดีก็ พ่อพรก็จะไปหา ข้าวกินก่อนนะครับ ฝากแม่ๆติดตามด้วย สวัสดีครับ